มาพี่น้อง หั่นแล้วบ่ได้ใส่ดอกถุงมือล้างมือเรียบร้อยแล้ว มื้อนี้บ่ได้ตักใส่ถาดดอกพี่น้อง มันก็บ่บ่ค่อยชิ้นใหญ่ปานใด ยายก็สิฟ้าวเฮ็ดให้มันทันหม้อ ตอนใดสีมันมันก็ทิ่มให้หมาไปคันตูน กินแม่ไข่ตุน มีอยู่ถุงมือ ขี้คร้านรีบด่วน ให้มันทันฟืนทันไฟพี่น้องเอ๋ย สิมีเป็นบาง ชิ้น บางตอน ที่เพิ่นมีตอน สีใหญ่ๆแหน่ ตาเพิ่นบ่มักอัน เพิ่นบ่มักอันนั้นแหมพี่น้อง ตาเพิ่นบ่มักแบบใส่ใส่เพียนะเฮาเทียมคันคันมีหมู่ยายก็ลักใส่อยู่ แต่ว่าก็ต้มเนื้อเนาะคันบ่มี เพียใส่มันก็บ่ บ่แซ่บปานใด แต่ยายก็บ่ค่อยมักขมปานใดดอกหว่า แต่ว่าก็ต้องใส่ให้มัน รสชาติเพิ่นนัวอันนี้ตาเพิ่นบ่มัก เพิ่นเป็นคนภาคกลางแล้วเพิ่นบ่มัก แต่ว่าใส่แล้วก็กินอยู่ ยายสิฟ้าวหั่น หม้อก็ ใส่ถ่านไว้อีกแล้วคือสิบ่เปื่อยยากดอกต้นซอยได้แล้ว ซอยง่ายอยู่ ยายให้เพิ่นไปเอา ตาเพิ่นไปเอาบัก ฮุ่งบักฮุ่งหรือว่าบักเขือบักละกอ หน่อยน้อยๆเอามาใส่ รสชาติเพิ่นก็สิ นัวกลมกล่อม พาให้เนื้อเปื่อย อย่าว่ากันเด้อพี่น้องมือโลดมันจั่งถนัด บ่ได้หั่นหลายดอก เขาเจ้าเขาเจ้าเฮ็ดมาคล้ายๆคือจั่ง สิให้เรามาเฮ็ดเนื้อแดดเดียวนะพี่น้อง ตามธรรมชาติ ทำแบบธรรมชาติ มือสดสดหลุดจ้า ซีมันจากตอนจะบ่ อืมบ่ค่อยหลายดอก เป็นชิ้น ใกล้สิเปื่อยแล้วตัวแต่ว่าสิเอา บัก ก่ออ่อนมาใส่เพื่อเพิ่นมีความนัว เด้ทัพพีก็ได้ ยังยัง เอาบ่ทันหมดอยู่ในหม้อมีอยู่พี่น้อง ซิมก่อน อื้อตอนนี้ใหญ่อยู่เดะล่ะ อยากนำบ่พี่น้อง คันอยากก็มาเด้อจ้า ซิมมันจักตอนก่อน มันคือฝนสิตก เอาตะไคร้ใส่อีกก่อน บ่ต้องล้างคักดอก แล้วจะเอา ให้ตาเพิ่นปอกบักกอ หันไปทางใดล่ะ โอ้หัน เออเออเอาใจ อืม อืมลูกมือ ลูกมือลูกมือ เพิ่นจะได้เปื่อยง่ายๆ อยู่ไสล่ะหม้อฉันอยู่ไสล่ะจ๊ะ โอ้นี่ ยายนี่แล้ว ทำกล้องฝีมือบ่ถึงนี่นี่ ปรับกล้องหลัง ปรับเป็นอยู่แต่ว่ามาตัดต่อบ่เป็นเด้ เอาลงไปคือเก่า ต้มไว้ต่อบัดนี้ ข่าตะไคร้ติดมาเอาไปลงกัน ปาดเคยตอนใหญ่เออเอาตอนใหญ่เลย เรียบร้อย ต้มไว้นี้บาดนี้ถ่านก็เติมแล้ว อีกจักพักหนึ่งก็ใส่ได้แล้ว ปิดไว้พี่น้อง ส่ำนี้ละจ้า รอกินข้าวจ้า แดดโอ้เห็นแดดแล้วเฮ้ย เสียยายก็คอตกดีดี โซ่ตะของเหี่ยวอยู่นี่จ้ะ โอ้ยแดดมาแล้ว ส่ำนี้ล่ะพี่น้องหลายนาทีละจ้า กินข้าวเช้านำกันได้อจ้าพี่น้อง ต้มแซ่บ สุดยอด